นะคะก็จะมียุทธศาสตร์สามข้อนะคะที่อันนี้อาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อันแรกของของ โอ ฟอร์ส นะคะเป็นเรื่องของการบ่มเพาะคนนะคะแต่ว่าที่เราจะทำเนี่ยคือมีเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เราจะทำในนามของทักก้านะคะตอนนี้เราก็มีอนุกรรมการทั้งหมดสิบเอ็ดคณะเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นภาคเอกชนเข้ามาพัฒนาอุตสาหกรรมแล้วก็แต่ละภาคส่วนเนี่ยก็เป็นเป็นภาคที่ มีความ professional มีความรู้มี know how ในอุตสาหกรรมของตัวเองนะคะแล้วก็อันนี้เราก็จะออกแบบนโยบายแล้วก็แก้ไขกฎหมายตอนนี้เนี่ยเรากำลังตั้งหน่วยงานอันนี้แหละค่ะที่ชื่อทักก้าเนี่ยผ่านพรบซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการรับฟังสาธารณะ แล้วก็โดยตั้งเป้าหมายนะคะว่าจะเข้าสภาในช่วงมิถุนายนนี้ค่ะ โอเคค่ะส่วนในเรื่องของนโยบายต่างประเทศนะคะ ทางทางตัวดิฉันเองนะคะแล้วก็ทางคณะอนุกรรมการต่างๆเนี่ยก็ได้มีโอกาสค่ะได้พบทั้งคนทั้งในและต่างประเทศนะคะที่จะประสานกับหน่วยงานของรัฐบาลแล้วก็เอกชนจากทั่วทุกมุมโลกค่ะแล้วก็ได้หาความร่วมมือนะคะเราไปคุยอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยค่ะก็ได้ไปคุยกับของทางฝรั่งเศสนะคะที่มาเขาก็อยากจะเข้ามาร่วมมือกับประเทศไทยแล้วก็อยากจะให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นงานคราฟต์ของเขาเองซึ่งคราฟต์ของประเทศไทยก็มีแต่เขาอยากจะแชร์คราฟต์ที่ เป็นแบรนด์ดังระดับโลกไม่ว่าจะเป็นของ Hermes ของยี่ห้อต่างๆนะคะ Cartier อะไรพวกนี้ค่ะเขาอยากจะสอนเลยว่าแต่ละอันที่เขามีนิทรรศการมี exhibition จัดให้ดูว่างานแฟร์ต่างๆของเขาเนี่ยมีคนมานั่งทำให้ดูเลยว่าการที่เขาจะผลิตสินค้าต่างๆออกมาได้เนี่ยมันเริ่มจากอะไรทำยังไงกันบ้างอันนี้ก็จะเป็นการที่เราก็จะสามารถ กระตุ้นนะคะให้ให้ช่างฝีมือของเราเนี่ย มีเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในในความตั้งใจของเราด้วยนะคะ ส่วนที่อยากจะขยายมากขึ้นเนี่ยก็คือส่วนของเรื่อง โอ ฟอร์ส ค่ะก็คือว่าตอนนี้นะคะความคืบหน้าก็คือว่าเราจะพัฒนาพี่น้องคนไทยนะคะในนโยบายที่เราเคยหาเสียงไว้ตั้งแต่แรกก็คือ นโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าหนึ่งศักยภาพหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ค่ะขอสไลด์ต่อไปนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นไทม์ไลน์คร่าวๆค่ะว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือมองเรื่องอุตสาหกรรมจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะคะที่จะเป็นโอกาสสำคัญค่ะที่จะยกระดับรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่ประเทศของเราตอนนี้เนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้ระดับกลางนะคะให้กลายเป็นประเทศที่มีรายได้ระดับสูงนะคะแล้วก็จะทำให้เพิ่มโอกาสให้กับพี่น้องคนไทยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีการอบรมในเรื่องของ upskill reskill นะคะ ให้พี่น้องที่อยากจะรู้ในเรื่องของทักษะใหม่ๆ เริ่มจาก skill ที่ว่าศูนย์เลยที่อาจจะทำกับข้าวเป็นในบ้านที่ยกตัวอย่างของอาหารเพื่อเห็นภาพง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเลเวลต่างๆในการในการที่จะจัดอบรมนะคะ แล้วก็การลงทะเบียนก็จะมีสองช่องทางค่ะ เป็นช่องทางออนไลน์ กับอันที่สองก็คือช่องทางของกองทุนหมู่บ้านนะคะ ในออนไลน์ก็จะมีทั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็เว็บไซต์นะคะพี่น้องประชาชนสามารถติดตามได้ในเว็บในเพจ Facebook ของทักก้านะคะ